น้อยเงินขาดมือใจซอยแล้วจะให้ทำยังไงและไม่พอจิโกน้ำเขาแล้วขออภัย กางเกงยีนก็ไม่กินจีนได้เสื้อตัวแพงไม่ได้กัมพูชาใส่คนหัวดังของอเมริกาของนำมาเข้ามากันนะ เป็นในแบบเสื้อผ้ามือสองเจอที่ไหนต้องขอเขาลองอุราอุดหนุนแต่ของแท้ทั้งนั้นถึงจนก็เป็นคนดีอยู่เด้อ เขาก็ผู้สาวขาลองบ่แม่นผู้สาวขาเรบ่ได้ขยันมันเพียรปากกาสิเขียนยังได้อยู่ กันบอกกันบ้านบ่เคยมีข้อสอบเสียเอาบ่ได้ยังบ่ได้บู วันนี้พรุ่งนี้ละเมื่อวานนั่งเพลงบนความดีที่เจ้าแอบซ่อนเบิ่งน้อยเดียวไกลไกลหัวใจน้องนี้ก็มีแห ผู้ว่าอายมีเขาน้องกะสิบอกขอไปบ่อาจสไปยังแต่ว่าน้องขอ standby ช่วยหน่อยสมบังอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรียนของอาสองเอาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เฝ้าเลิกกันแน่พอผู้สาวแค่รอ อยากเป็นผู้สาว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้ขอบคุณพี่ๆนะคะ ที่เดินทางมาร่วมสนุกแล้วก็มาให้กำลังใจพวกเราในค่ำคืนนี้นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะท่านเจ้าอาวาสนะคะ คณะสงฆ์ค่ะ แล้วก็ทีมงานผู้จัดทุกฝ่ายค่ะ แล้วก็วันนี้ขอบคุณทีมงานอดิศรซาว
ครับผม
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะพบกันในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อยากเป็นผู้สาว ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไม่ไหวหรอก มีคนลืมอะไรไว้บ้างแล้ว กลับเลยค่ะไปเล่นไปกินดีกว่า แล้วสรุปจะกลับกับเขาหรือเปล่าเนี่ย
วัดศรีวารีน้อย ลำไยเลิกแล้ว อ้าวไปไหนวะ เสื้อ
ให้สายแน่นเบิ่งจ้องหนาวสองเข้าใส่กันแน่เด้อ หาที่เลยนะฟังข้าพวกขวา
โอ้ ไลฟ์สด วันสุดท้าย อ๋อ บางร้านยังเหลืออยู่เลย
หันหลังมาดิเดินหนีไปไหนอะคนเรียกหา
หมดแล้ว